สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับมาดูรถ สองจังหวะในตำนานกันอีกรุ่นหนึ่งครับกับ TZR สองร้อยห้าสิบ ซีซี สองจังหวะคันนี้เป็นรหัส เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ สาม เอ็ม เอ ตอนนี้ ผมอยู่กับพี่เอก พี่เอกยีรถเก่าครับจัดเลยพี่สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ไม่ยอมออกกล้องด้วยนะ เดินตามหลังงั้นก็อยู่
<laughs> เดินเดินเดินตามหลังแล้วกัน
งั้นเราก็อยู่กันข้างหลังนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนนะครับพี่เอก
ครับ
ดี เอ็น เอ นะครับก็คนที่เล่นรถเก่าก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะว่าทำรถเก่าหรือคลุกคลีอยู่กับเรื่องรถเก่ารวมถึงจัดแข่ง
ครับ จัดงาน <laughs> จัดงานยีรถเก่าด้วย
รถแข่ง ครับรถเก่าด้วยเดี๋ยวเอาไว้จังหวะที่เขาสนามพร้อมหรืออะไรพร้อมก็น่าจะมีจัดกิจกรรมอีกนะพี่
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
คันนี้มาถึงที่นี่โอ้ยข้างหลังก็หล่อเนี่ยข้างหลังก็
เออเอาดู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 คันหลักก่อนครับ
วันนี้สปอร์ต
ดูคันหลักก่อน <laughs> ดูคันหลักก่อน
สปอร์ตล้วนๆเลยนะนี่ทางเรียบหรือทางฝุ่น
ใช่ ครับ
คันนี้ เป็น TZR สองร้อยห้าสิบซีซีรหัส
สองร้อยห้าสิบ ครับ
M
สาม เอ็มเอ
สามเอ็มเอ
ครับ
นะครับพี่
ครับ
ดูสภาพเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูสภาพกันไปก่อนต้องบอกว่าเป็นรถที่ สมบูรณ์นะพี่
ครับ ก็เป็นรถเดิมๆ
นะครับ
แทบจะเดิมๆครับ
ครับ แทบจะมี
ปั๊มหน้าครับ
ปั๊มหน้าแค่นั้นเองที่ไม่เดิมนะครับอ่ะท่อออกตูดด้วยนะครับ
ที่ไม่เดิม ครับ
ไม่แค่นั้นเดี๋ยวเราจะค่อยฟังเสียงคันนี้สตาร์ทได้วิ่งได้ปกตินะครับ
ได้ครับสตาร์ทได้วิ่งได้
อ่ะเรามาดูกันในความเดิมของเขานะพี่ แฟริ่งเดิมชุดสีชุดนี้ของเขาเดิมเลยไหมครับ
เดิมครับ ชุดสีเดิมครับ
ชุดสีเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ทำสีอะไรมาด้วยแห้งๆนะครับ
แห้งๆ ครับ
เป็นรถในตามคันนี้มันรถประมาณปีปี
เอ่อ ปีแปดเก้าครับ
ปีแปดเก้านะครับ
ครับ ใช่ครับ มันจะมีถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้ก็จะเป็นรหัส อ่า สาม เอ็มเอ
สาม เอ็มเอ สาม
เอ้ย สามสามเอ็กวี
สามเอ็กซ์ วีเออสาม
ใช่ครับแล้วก็
เอ็กซ์วี
อ่า ถ้าเก่ากว่านี้ก็จะเป็น สอง M เอ
อืม
อ่า มีเก่ากว่านี้อีก
โอ้มี
ครับ
นี่ก็เก่าแล้วนะเนี่ยอายุอนามันก็น่าจะ กี่สามสิบสี่
ก็เกือบ เกือบ สามสิบ ปีครับสามสิบ
นะ
กว่าปีครับ
สามสิบกว่าปีเรามาดูกัน
คร่าวๆ
ความคลาสสิกของเขาแผงไม้ก็ยังเดิมเลยนะครับ
แผงไม้เดิม ก็ทุกอย่าง ทุกอย่างยังคงสภาพเดิม
ครับ
แทบจะทุกอย่างครับ
ไม่เพียงแค่นั้นกระซิบอีกนิดนึงคันนี้เขาเห็นเจ้าของว่าเขาจะปล่อยด้วยนะ
ครับใช่ครับ
ใครที่ชอบ สองจังหวะรถในตำนานแบบนี้นะครับ
<laughs>
โช้คเป็นโช้ค upside down นะครับแล้วก็ตัวเนี้ย เขาปรับ preload ได้
ปรับ preload ได้ครับ
นะครับ ปรับ preload ได้เออผมเชื่อว่าบางบางท่านที่อาจจะเล่นรถเก่าๆอย่างเงี้ยถ้าดูรถแล้วอะ ถ้าเกิดตรงไหนผิดถูกอะไรไงก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ
ใช่ครับ เพราะ เพราะบางทีข้อมูลเราก็
ครับบางทีเราใช่
อาจจะมี มีบ้าง
ใช่เราอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่าเราพอดีเจอรถเก่าๆก็เลยอยากถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ตัวสวิตช์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบ
ของเดิมหมดครับ
ทำงาน
ใช้งานใช้
ทำงานได้ตามปกติเลยนะพี่
ใช้งานได้ปกติครับ ทั้งไฟพาร์ท ไฟสูงไฟต่ำ
ครับ
เปิดปิดไฟ ครับใช้งานได้ทุกทุกจุดครับ
ไมเอแฮนด์เขาเนี่ยยังจับใต้แผงคอเลยนะครับพี่ เนี่ยโหอย่างคลาสสิกเลย จับใต้แผงคอด้วยรถสปอร์ตจริงๆเนี่ยของในยุคนั้นนะครับตัวมือเบรกเองก็เป็นตัวเหรียญนะครับ
ใช่ครับ ครับอันนี้อันนี้เปลี่ยนใหม่ครับเพื่อความมั่นใจเพื่อ
เปลี่ยนใหม่อ๋อเปลี่ยน ปั๊มอ๋อเขาเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับข้างบนเนี่ย
ครับ ครับปั๊มบนปั๊มบนเปลี่ยนใหม่ปั๊มล่างเปลี่ยนใหม่ครับ
อืมปั๊มบนเปลี่ยนใหม่ปั๊มล่างเป็นแต่ก็เป็นของ
ครับ
ของเดิมนิชินป่ะนิชินมั้งพี่
เอ่อของเดิมก็เป็นนิชชินครับแต่จะเป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งครับ
อีกอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
อืมนะครับ จานดิสดิสเบรกคู่แบบ เอ่อสองชิ้นด้วยนะครับ อืมในยุคนั้นเขาก็มี ใช้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ผมลืมชื่ออีกว่าเออ จานจานดิสอะไรลืม
<laughs>
<laughs> ลืมนะครับแม็กก็เดิมครับดูสภาพแม็กก็ยังเป็น
ครับของเดิมอยู่
ของเดิมอยู่เลยนะครับ
ครับ
ปกติมัน หน้าแดงหลังดำอย่างนี้อยู่แล้วพี่
เอ่อปกติก็ดำเนี่ยครับ <laughs> แต่พอดีจังหวะล้อแบบเออมามาสีอย่างนี้เลยก็เอาสีอย่างนี้เลยแล้วกัน
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ครับผม
ยางที่ใส่อยู่ก็เป็นร้อยสิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นยาง ยางใหม่แล้วเนาะ
ครับอันนี้เปลี่ยนยางใหม่
นะครับ
ครับ
ดูความคลาสสิกของเขา
ก็มี
นะครับ
ส่วนส่วนที่พิเศษก็คือ จริงๆหลายจุดนะครับสำหรับสำหรับ
ครับ
สาม เอ็ม เอ ตัวนี้
ฮะ
อย่างกระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยครับ เห็นไหมครับเห็นกระปุกน้ำมันเบรกไหมครับอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
กระปุกน้ำมันเบรกอยู่ด้านบนครับ
เอาเหรอผมนึกว่าเมื่อกี้ผมจะบอกว่าอยู่ข้างหลังเลยเนี่ย
ปกปกอ่ะปกติของเราจะอยู่ข้างหลังหรือไม่แถวนี้ใช่ไหมครับอันนี้มาอยู่ด้านหน้าครับ
เออ เมื่อเออเมื่อกี้ผมเกือบหลุดไปว่าเอออยู่ข้างหลังอ๋อมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้
อ่า ใช่อันนี้กระปุกน้ำมันเบรกครับส่วนอันนี้กระปุกน้ำมันออโต้ลูป
ครับ อื
ครับเวลาใกล้จะหมดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
ม มันก็เติมตรงนี้โอ้มันเติมได้สาม
อ่าเขาเขาเขาจะมีไฟเตือนด้วย
ครับ
ครับอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์ไฟไฟเตือนกระปุกน้ำมันเบรกเอ่อน้ำน้ำมันออโต้ลูปเขา
อื
ครับ
มนะครับ
นั่นแหละครับ
อ๋ออ๋อมันอยู่ตรงนี้
และส่วนการทำงานของตัวนี้ก็จะเป็นสองสูบเรียง
สองสูบเรียง
ครับสองสูบเรียงคาบูอยู่ด้านหน้า
นะครับ อ้าวคาบูอยู่
อ่า
ตายแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะครับ
<laughs> เอาแล้ว อ่ามันเราไม่ได้แกะให้ดูนะครับแต่ว่าอ่าคาบูจะอยู่บริเวณนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับคาบูจะอยู่บริเวณนี้
อยู่ ครับ
อ่าด้านที่ติดกับแผ่นดำตัวนี้ครับจะเป็นกรองอากาศ
ครับ อืม
จะเป็นหม้อกรองแล้วก็เลื้อยขึ้นไปด้านบน
เลยขึ้นไป
ใช่ครับ
จ่ายน้ำมันข้างบน
อ่าเลื้อยเลื้อยจะมีหม้อกรองด้านบนอีกครับ
ครับ
ครับนั่นแหละครับแต่ว่าตัวคาบูจะอยู่ด้านล่างนี้
อยู่ข้างล่าง
ครับตัวคาบูจะอยู่ข้างล่างและจ่ายน้ำมันขึ้นไป
โอ้โห โอ้โห
ครับ นั่นแหละครับและส่วน เวลาเก็บของเก็บอาจจะเก็บพวกเครื่องมงเครื่องมือ
โอ้โห
อ่า
เนี่ยคือความคลาสสิก
ครับ อ่านี่ครับ
โอ้ยเปิดอย่างนี้เลยพี่
ก็ ก็เดิมๆก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ
ครับ เนี่ยเป็นกล่องเก็บเครื่องมือ
ใช่ครับ
นะครับให้ดู
เก็บเครื่องมือเก็บเอกสารบางคนเขาก็เก็บไว้ เผื่อแบบอุบิเหตุนะครับ
อืม
ครับ
คือก็ต้องบอกก่อนว่าใน รถยุคสมัยก่อนน่ะ เอ่อตัวนี้เป็นรถญี่ปุ่น
ใช่ครับ
นะครับเขาจะไม่ค่อยมีน้ำท่วมอย่างบ้านเราไอ้พี่
หมายถึงยังไงนะ
<laughs> ถ้าถ้าบ้านเรานี่ลุยน้ำท่วมนี่คือถ้าเก็บเอกสารตรงนี้ ไปหมดเลยนะ
อ่าใช่ครับก็ถ้าถ้าเป็น ของเขา ผมว่าไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
ครับ
ครับ
ตัวนี้จอ ระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นจอโค้งด้วยนะครับ
ใช่ครับจอโค้งครับแผงใหญ่แผงใหญ่อยู่
โอ้ยแผงเต็มลำเลยอะ
แผงแผงก็จะใหญ่พอๆกับ เอ็น เอส อาร์ คู่แข่งกันนะเนาะ
ครับ
ครับ
อืมท่อคู่ท่อคู่ตัวนี้เป็นท่อ
อันนี้น่าจะเป็นของโยชินะครับครับ
โยชินะ ต้องเข้าไปดู ต้องก้มไปดูข้างในครับ
ครับ
ไม่เห็นด้วยไม่ติดเขาไม่ติดป้ายเพจบอกด้วยนะครับ
ครับ
สวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์ม
ยังก็ของเดิมๆครับ
ของเดิมเลยครับดูเขายังมีเพจบอกเอาไว้อย่างนี้ด้วยบอกครบเลยพี่
ใช่ครับก็คือเพจก็ของเดิม ก็ตีสัก
ฮะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ครับพี่
เอางี้เอางี้มาเนี่ยขนาดถ้าเพจอย่างเงี้ย
ครับ
บ้านเราก็มีราคาแล้วนะพี่
<laughs> หาไม่ค่อยมีแล้วพี่
นะ
ไม่มี
หายากแล้วครับ
ครับหายาก
ถ้าจะให้แบบสภาพสมบูรณ์แบบเนี้ย นะครับจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามสภาพการใช้งานแค่นั้นเองครับ
ครับหรือรอย การใช้งานครับตามอายุตามอายุ
ฮะ
ครับ
โช้คหลังเขาก็ปรับได้ด้วยนะครับ
ปรับได้ครับปรับด้านล่างได้ด้านบนได้
ฮะ
ปรับสปริง
นะครับ
ปรับปรับกดสปริงปรับ strut ได้
ปรับครับ
ครับปรับ strut ได้แล้วก็ปรับ อ่าหนืดได้
ปรับเน็ตได้
ใช่ครับ
อืม นี่แหละเป็นความคลาสสิกที่เราเอามาให้ชมกัน
ครับแล้วก็ sub tank ด้วยครับ
sub tank ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ก็จะอยู่แถวๆนี้
ใช่ครับ
แต่นี้เขามาแขวนไว้ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้กระปุก
อะไรครับอ๋ออันนี้กระปุกอ่า coolant ครับ
อืม
อ่ากระปุกหม้อพักน้ำ
ครับ
ครับ
อืมนี่แหละครับ
เพื่อ ก็ข้อดีของเขาก็ <laughs> เพื่อเราง่ายต่อการ service
ครับ
เวลารถเกิดปัญหาเวลาอะไรเราสามารถเปิดดูได้เลย
ใช่ไหม รถรุ่นเก่าๆนี้จะมาเก็บเก็บไว้ตามซอก ซอกแบบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ครับ โอ้ถ้ารุ่นใหม่ๆบางรุ่นนี่หายากเหมือนกันครับ
นี่เป็นโช้ค นะ
<laughs> กว่าจะรื้อต้องรื้อแฟริ่งรื้อนู่นรื้อนี่
เนี่ย ครับ
ครับ
ไอ้เงี้ยพี่โช้คอยู่ตรงนี้ตัวนี้เปิดก๊อกนะฮะ
รื้อเยอะ ครับอันนี้โช้คครับก๊อกเปิดก๊อกเปิดปิดก๊อกน้ำมันครับ
อืม พูดไปแล้วอ่ะอย่างที่พี่เอกบอกเมื่อสักครู่อ่ะว่ารถรุ่นเก่าอ่ะระบบจุด service เขาจะอยู่ข้างนอกมันมันจะง่ายต่อการ service
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่
มันจะไม่ได้เหมือนรถ ยุคนี้ที่ต้องถ้าจะรื้ออะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้โห
ต้องรื้อทั้งคันเลย
หรือแฟริ่งจนพังแล้วพังอีกครับ
<laughs> นะครับ ทุกอย่างเดิมนี่ครับเอ้ยไม่ใช่ทุกอย่างเดิมจะเว้นก็มีแค่ปั๊ม
แค่ปั๊มใช่ครับ
แค่นั้นเองคราวนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันที่ว่าเสียงเขาจะ
ใช่ครับ
หวานขนาดไหน
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวให้ ให้ดูเวลาเปิดเสียงด้วย
อ่า
เสียง เห็นไหมครับ
แสดงว่าเปิดนะครับ
เสียงวาล์วเปิดนะครับ เสียงวาล์วเปิด อืม รถสมบูรณ์มาก
ครับ
ชึ่งเดียวติดเลย
ทีเดียวติดครับ
นะครับ
ไฟ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดครับ
ใช้ได้หมดนะครับ เนี่ยรถจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เอาดูกันง่ายๆเลยนะครับถ้ารถสตาร์ทติดง่ายเนี่ยคือรถสมบูรณ์มาก อ่า
พี่ปองลองไปไป
ล้อได้พี่
ไปเร่งดูนะครับ
คราวนี้เขาจะด่าไหม
ได้ได้พี่
วิพี่ รอบเข้ามาเร็วเลยนะ เนี่ยแต่ว่าต้นๆนะครับจะมีหน่วงๆนิดนึง
ใช่ครับ
ครับ
โอเค
เอาให้ดูรอบกัน
ครับ
นะครับ ก็โอเคนะ แต่ด้วย ด้วยที่สภาพรถมันเก่าคันเร่งมันจะหน่วงหน่วงหน่วงนิดนึง
ใช่ครับ
นะพี่แต่พอแบบ
ครับ
พอ ลองใช้รอบสัก สี่พันรอบขึ้นไปแล้วสักห้าพันรอบไปแล้วอะ คราวนี้เขาก็มานะ
ครับมามาอยู่ครับมาอยู่
ใช่ไหม นะครับใช่ ก็น่าจะ น่าจะขี่ได้สนุกคันนี้เขาขายด้วยเขาขายเท่าไหร่ไม่รู้
<laughs> ราคาขออุบไว้ก่อน <laughs> ราคาขออุบไว้ก่อน
ราคาขออุบไว้ก่อน นะครับ
ครับ
ก็เป็นในหมู่บ้านเราก็เลยสตาร์ทให้พอ พอของปากของคอแค่นั้นนะครับ ไม่อยากไปรบกวนเขาด้วยดีบ้านเขาไม่มีคนอยู่ หันตูดออกเต็มๆเลย <laughs> นะครับทุกจุดนะครับไฟเฟยใช้ได้ตามปกตินะครับเมื่อกี้เราลืมเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าทุกอย่างมันใช้งานได้นะครับ
อ๋อใช้งานได้หมดครับ
นะครับ โอเคในคลิปนี้ผมต้องขอบคุณพี่เอก ดี เอ็น เอ ด้วยที่ มีรถสวยๆแบบนี้ก็กิ้งกลางมาบอกกันนะครับว่ารถมาแล้วนะครับรถ มาพร้อมโชว์ตัวในวันนี้พร้อมใช้แสง
เขาฉายแสง
<laughs> นะครับสำหรับผู้ที่ขี่รถบิ๊กไบค์แล้วก็อยากจะ service จริงๆก็ไม่แค่ ไม่แค่รถบิ๊กไบค์หรอกรถทุกรุ่นนะครับก็ลองมาสอบถามพี่เอกดูได้นะครับว่าต้องการอะไรที่ไหนและยังไงนะครับก็ลอง
ใช่ครับก็นำเข้าอะไรด้วยครับเครื่องยนต์
ครับ ครับ
พวกเกี่ยวกับอะไรบิ๊กไบค์ครับนำเข้าจากญี่ปุ่นได้
ครับ อืม
ครับ
นะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ แหมดีทีก็สวยนะ
<laughs> อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนคันนู้นคันนู้นน่าจะมาแน่ๆทะเบียนแท้ด้วยนะบอกเลยนะครับคันนี้ก็ทะเบียนแท้นะครับ
อุบไว้ก่อน <laughs> ครับใช่ครับทะเบียนแท้ คันเอ่อเอาเอาคร่าวๆนะครับประวัติของ ดี ที คันนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับ ไม่ธรรมดาด้วย
เป็นรถนำเข้า
โอ้โห
งงไหมครับ ยุคนั้นส่วนใหญ่จะเป็นแต่รถบ้านเราถูกไหมครับ
เป็นรถนำเข้าอ่ะ ครับ
แต่ตัวนี้เป็นรถนำเข้าครับ
โอ้โหเอาแล้ว
ทะเบียนแท้
รอไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ดูไปก่อน
แล้วคันนี้คันนี้ทะเบียนแท้ไหมพี่คันนี้
อ่ะคันนี้ก็ทะเบียนแท้ครับ
ครับโอเค
ครับ หรือไม่ก็อ่าถ้าไม่แน่มั่นใจสอบถามกันอีกทีดีกว่า
ได้นะครับก็ถ้ายังไงก็ลองสอบถามพี่กันดูทีว่าจะซื้อขายได้ยังไงกันเท่าไหร่นะครับแต่บอกแน่นอนว่าปล่อยแน่
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับในวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอก ดี เอ็น เอ อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับครับ
เปิดหน้าหน่อยนะ
<laughs>
<laughs>